ทำไมเป็นเบาหวานควรมีเครื่องเจาะน้ำตาลติดไว้ที่บ้าน การเจาะน้ำตาลปลายนิ้วที่บ้านมีประโยชน์หลายอย่างเลยนะคะ เช่น ได้รู้น้ำตาลของตนเองระหว่างวันอย่างต่อเนื่อง ทำให้เราสามารถควบคุมการกินอาหาร และสามารถปรับยาอินซูลินตามที่แพทย์แนะนำได้เองค่ะ อีกทั้งยังช่วยวินิจฉัยภาวะน้ำตาลต่ำเวลาอยู่ที่บ้านได้ด้วยนะคะ นอกจากนี้การมาเจาะเลือดตามนัดที่โรงพยาบาลทุกๆสามเดือนเนี่ย เราจะเจาะได้แค่ระดับน้ำตาลเฉพาะจุดของวันนั้น และน้ำตาลสะสม ซึ่งเป็นค่าเฉลี่ยของน้ำตาลในช่วง สองถึงสาม เดือนที่ผ่านมา โดยที่น้ำตาลสะสมเนี่ยจะไม่ได้บ่งบอกถึงความแปรปรวนของระดับน้ำตาลทั้งหมดนะคะ ถ้าเรามีภาวะน้ำตาลต่ำมากๆ หรือสูงมากๆร่วมกันเนี่ย น้ำตาลสะสมก็อาจจะดูไม่สูงได้ค่ะนอกจากนี้คนไทยยังมีโรคหรือพาหะทาลัสซีเมีย ซ่อนอยู่ด้วยนะคะ ซึ่งทำให้ระดับน้ำตาลสะสมเนี่ยแปลผลได้ยากค่ะ ผู้ที่เป็นเบาหวานแบบไหนบ้างที่ควรเจาะน้ำตาลปลายนิ้วที่บ้าน แบ่งเป็นสามกลุ่มนะคะ คือกลุ่มที่จำเป็นต้องทำ กลุ่มที่ควรทำ และกลุ่มที่น่าจะทำค่ะ กลุ่มแรกคือกลุ่มที่จำเป็นจะต้องทำเนี่ย ได้แก่เบาหวานในคนท้องนะคะ เบาหวานชนิดที่หนึ่ง แล้วก็คนที่มีปัญหาน้ำตาลต่ำบ่อยๆ หรือน้ำตาลต่ำแบบไม่แสดงอาการค่ะ กลุ่มที่สองคือกลุ่มที่ควรทำ ได้แก่เบาหวานชนิดที่สองนะคะ ที่รักษาด้วยการฉีดอินซูลิน หรือต้องการควบคุมน้ำตาลแบบเข้มงวดค่ะ และกลุ่มสุดท้ายคือกลุ่มที่น่าจะทำ คือเบาหวานชนิดที่สองนะคะ ที่ควบคุมระดับน้ำตาลเนี่ยยังไม่ได้ตามเป้าหมาย เบาหวานที่เพิ่งได้รับการวินิจฉัยมาไม่นานนะคะ และคนที่เจ็บป่วยกินได้น้อยค่ะ เจาะน้ำตาลอย่างไรให้เกิดประโยชน์ ผู้ป่วยควรจะรู้เป้าหมายระดับน้ำตาลของตนเองนะคะ แล้วก็ทำอย่างเป็นแบบแผนค่ะ เช่น ผู้ที่เป็นเบาหวานชนิดที่หนึ่งเนี่ย ช่วงแรกควรเจาะน้ำตาลบ่อย เพื่อช่วยในการคุมอาหาร นับอาหารแลกเปลี่ยน ดังนั้นเนี่ยควรจะเจาะอย่างน้อยวันละ สี่ถึงเจ็ด ครั้งค่ะ เช่น ก่อนอาหารเช้า ก่อนอาหารกลางวัน ก่อนอาหารเย็น แล้วก็หลังอาหารทั้งสามมื้อ ร่วมกับก่อนนอนนะคะ เมื่อสามารถนับอาหารแลกเปลี่ยนได้อย่างแม่นยำ และระดับน้ำตาลเริ่มคงที่แล้วเนี่ย จึงค่อยลดจำนวนครั้งในการเจาะลงค่ะ ส่วนเบาหวานชนิดที่สองที่ฉีดอินซูลิน ขึ้นกับชนิดของอินซูลินที่ฉีด
เช่น เราควรเจาะน้ำตาลก่อนอาหารเช้าอย่างน้อยวันละหนึ่งครั้ง ในรายที่จะต้องฉีดอินซูลินก่อนนอนวันละหนึ่งครั้งค่ะ เพราะยาอินซูลินตอนก่อนนอนเนี่ยจะไปควบคุมระดับน้ำตาลก่อนอาหารเช้าเป็นหลักค่ะ ส่วนในรายที่ต้องฉีดยาอินซูลินวันละสองครั้งก่อนอาหารเช้าและก่อนอาหารเย็นนะคะ แนะนำเจาะน้ำตาลวันละสองครั้งค่ะ คือก่อนอาหารเช้าในช่วงก่อนที่เราจะฉีดยาอินซูลินนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะมาเจาะอีกทีนึงก่อนอาหารเย็นในช่วงก่อนฉีดยาเช่นเดียวกันค่ะ เพราะว่ายาอินซูลินในมื้อเช้าเนี่ยจะไปช่วยควบคุมระดับน้ำตาลก่อนอาหารเย็น และมื้อเย็นก็ไปควบคุมก่อนอาหารเช้าค่ะ
ทั้งนี้ควรมีการบันทึกข้อมูลน้ำตาล อาหาร การออกกำลังกาย และกิจกรรมที่ทำระหว่างวันอย่างเป็นระบบนะคะ เพื่อจะให้สามารถเข้าใจระดับน้ำตาลที่แปรปรวนในระหว่างวันนะคะ แล้วก็สามารถปรับการรักษาได้อย่างเหมาะสมค่ะ หากมีข้อสงสัยหรืออยากปรึกษาปัญหาสุขภาพ โรคเบาหวานและต่อมไร้ท่อ สามารถมาพบหมอได้นะคะ